สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่ๆ เอฟซีทุกๆ ท่านนะคะ พบกับเราในช่องพลายเลิศลักษณ์นะคะ ได้เวลาเล่นแล้วนะคะนี่ ดูท่านั่ง ท่านั่งนะคะ ท่านั่ง เล่นกายกรรมอีกแล้ว เงียก ตีดากไงนะ จักหน่อย ตีดากคนก่อนนะ พุ่น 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 ไปข้างหน้าไม่ได้ ฟังเสียงรถค่ะ ฟังเสียงรถ อ่ะ นอนลง นอนลง เร็วๆ เร็วๆ พุ่นน้ำตาลมาละ พุ่นน้ำ เอา เอา นอนแล้วบัดนี้ โอ้ ขัดง่าค่ะนี่ เบิ่ง กระดึบ กระดึบ อ่ะ งอขา ดู ดู ขาไม่ยอมงอข้างขวา ดู ดู เอา หนึ่ง สอง อึบ หนึ่ง สอง อึบ อ่า ซ่าละพุ่น พุ่น พุ่น นี่ พุ่น บ่มีคนเล่นนำหล่าเลย พ่อก็บ่มาเล่น เอา อ้าแล้ว เออ เออ หยุด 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 เห็นบ่พุ่น พุ่น พุ่น บ่มีคนเล่นนำเขาพุ่น พุ่น เบิ่งพุ่น หัวซักหัวขวมแล้วพุ่น หนึ่ง เอ้ย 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 นั่นๆๆๆ ง่าสิหัก ง่าสิหัก เสา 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 พุ่น เคียดให้ผู้ใดล่ะ เคียดให้พ่อเติงบ่พาไปเล่นบ่ พ่อยากอยู่ พ่อกำลังต้มยาอยู่ ต้มยาหดขาหล่าเด้ ที่รองรับคือเสานะคะ หยุด หยุด บอกเลิศ เอาแล้วบัดนี้ นั่น นั่น บ่ละหวา บ่เห็นทันมา นั่น นั่น ไปโยนทรายใส่เพิ่นได้จั่งใด เฮือนเขามีแต่ขี้ดินเบิดแล้วนั่น เขากลับมาเขาสิฮ้ายได้นั่น นั่น หวงเฮือนค่ะ หวงเฮือน ผู้ใดมาบ้านบ่ได้ พุ้น ตอนนี้เริ่มหวงบ้านแล้วนะครับ ให้เพิ่นนอนเฮือนแหน่ บ่มีคนเฝ้า นั่น นั่น <laughs> พี่โอนเอ้ย พี่โอน พี่โอนเอ้ย โอนโยนทรายใส่บ้านหมดแล้วนั่น เบิดบ่กล้าโยนแฮง โยนต่ำๆ พี่โอน ใส่ละพี่โอน เขาไปสอบใบขับขี่บ่ทันมา พี่โอน พี่โอน โอ้ เบิ่งเฮือนข่อยแหม ทรายนำบัดหานี่ เบิ่ง เบิ่ง นั่น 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 พี่โอน พี่โอน เตกทรายก็เป็นในบัดหานี่ เบิ่งตาวะ พุ้น <laughs> ทำท่าโยนใส่เจ้าของแหน่ ทำท่าโยนใส่ผู้อื่นแหน่ เปิดงาใส่คนเดียวกันนี่ <laughs> ปะสิมักผู้สาว ปะสิมักผู้สาวจื้น ปะสิบ่นี่ได้ล่ะ โอ้ ท่านั่งท่านี่แหม อยากได้ข้างหน้าเด้เนาะ <laughs> นอนกันยังมีการกำขี้ดินทรายหว่านได้อีกอยู่ นอนลงวะ งอขานำ งอขาขวานำ พุ้นบ่กระสั่นกระดิ่งล่ะพุ้น ตีระฆังล่ะ เลิกเรียน โอ้ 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 อาซ่าละพุ่น เออ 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 เอา เสร็จบัดนี้ขึ้นบ่ได้ล่ะ หัวต่ำดากสูง หัวต่ำดากสูงค่ะนี่ ไผล่ะสิมาซอย ไผสิมาซอยยู้ดากบัดห่านี่ หือ ได้โอกาสนะคะ ได้โอกาส ขอบคุณนะคะ ขอบคุณแม่ๆ FC ทุกๆ ท่านนะคะ ที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตามให้ช่องน้องเลิศลักษณ์ด้วยนะคะ หนึ่งไลค์ หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจ รักเลิศลักษณ์น้อยๆ แต่ขอให้รักนานๆ นะคะ เก็บไว้ในอ้อมกอดอ้อมใจของพ่อๆ แม่ๆ ทุกๆ ท่านด้วยนะคะ อยากเข้าไปจับ แต่เขาก็ไวกว่าหนู จับบ่ได้ ตอดไปตอดมาล่ะค่ะนี่ พี่โอน ไอ้พี่โอน มาแล้ว มาแล้ว โอ้ย มาแล้ว ดูท่านั่ง เอา เอา
ตาย บัดนี้ตาย คนมาแล้วตาย
เจ็ดเข้ามาล่ะ โยนทรายใส่เฮือนเขาหมด
เออ
เบิ่งเพิ่นเฮ็ด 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 เออ เพิ่นเข้ามาล่ะพุ่น บ่พี่โอนกวนเฮือนออกเลย
เออ นี่ดิ
เบิ่งตาเหลียกใส่ละพุ่น เอา เอา มาแต่ไส ถามเบิ่ง มาแต่ไส ถามเบิ่ง พุ่น ตะกี้กึ่งตาใส่เขาเด้อ คันย่างไปใกล้แล้วแหม ตาเพิ่นมอยลง เอากอด กอด กอด กอดเบิ่ง เออ กอดเขาเบิ่ง เออ กอด กอดเบิ่ง เออ เออ มาแต่ไสว่าซั่น มาแต่ไส โอ้ย ตกสกปรกเนาะ ไผเขาจะให้กอด มา มาเล่นนำเนี่ย มาเล่นนำกันเร็วๆ พี่อ้นมาตรวจสอบใบขับขี่นะคะ พี่อ้นมาตรวจสอบใบขับขี่ สำหรับวิดีโอนี้นกก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเจอกันวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ